สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุขคนนะคะ กลับมาพบกับน้ำอีกแล้วนะคะ กับกินกับน้ำ Channel มื้อนี้นะคะ พี่น้องจ๋า มาละจ้าซอยจุจ้ามื้อนี้ปาด มันหลายโพดโพแท้มาเป็นตาแซ่บคักแท้พี่น้องจ๋า แจ่วอยู่พี่จ้าพี่น้องอุ้ย อาหารสิงโตมื้อนี้เฮากินอาหารสิงโตกันพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่ง ปาดคนๆขมอำลำพอดีแซ่บ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มาจ้ามาแซ่บๆนำกันจ้ามื้อนี้พุ่นน่ะมีทั้งแบบซอยและบ่ซอยพี่น้องตับอยู่ข้างหน้าจ้า ตับคันแทนาเนื้อ ปาดมาเป็นตาแซ่บแท้น้ำลายไหลไปทานแล้วพี่น้องจ้าผักเคียงเขาก็มีโหระพา เนื้อมันต้องผักกาดขาวพี่น้องมันเข้ากันดีขนาดแซ่บๆจ้า มาจ้ามื้อนี้มาแซ่บๆน้ำน้ำจ้าพี่น้องจ้าโอ้ยน้ำลายไหล ไปจ้าไปกินนำกันจ้า โอ้น้ำลายไหลไปทานแล้วพี่น้อง คุณน่ะแจ่วคนๆเลย คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องจ้า อืม อืม ครับ ต้องห่อตับเนาะพี่น้อง เอาตับห่อเนื้อหรือเอาเนื้อห่อตับดีพี่น้อง คุณจ้า โอ้ย เบิดเท่านั้นในความแซ่บ อวยเอาโลด คุณน่ะ หืม พี่น้องอยากน้ำบ่จ้า เมนูคืออยาก น่ายังบ่ทันได้กินซอยจุ๊ในช่องเลยจ้ะ กินครั้งแรกในช่อง แซ่บเลย อืม เอาอยู่นี่ก็มี ตับ คันแท่หน้าเอายังอีก เนื้อ ปัด ว่าเราก็กินเนาะพี่น้องเนาะ คุณน่ะ ปลาตะแซ่บคัก บ่บ่หลายหรอกพี่น้องอยาก อือหือ อืม อืม คุณน่ะ อันนี้น้ำตั้งซอยตอนยังไงแล้วพี่น้อง มาคุยให้พี่ให้น้องเบิ่ง โอ้ อืม ก็ ขอโทษขออภัยคนที่บ่กินดิบน้ำเด้อจ้า ครับ ของแซ่บอยู่กับผู้มักพี่น้องจ้า คนที่บ่กินดิบก็เอาไปลวกหรือเอาไปย่างก่อนก็ได้จ้ะ หืม เข้ากันดีขนาด คันแท้ คุณน่ะ คำใหญ่ๆตัวยคำโปมๆเลยพี่น้อง อืม อืม กินกับมะระเข้ากันดีขนาด อืม เหนียวตุยขม คุณน่ะ อืม แซ่บ โห อืม โอ้ตอนใหญ่ๆเลยพี่น้อง โหเผ็ด แซ่บเผ็ดพริกเผ็ดกระเทียม อืม พี่จ้ะ อืม โอ้
แม่แม่แม่จะอัปเดต
พี่น้องพี่น้อง น้ำตั้งซอยตัวใหญ่ๆ โอ้ หูหาหูหานี่เผ็ดนะจ้ะ เอาละ ครับ นี่น่ะ น้ำต้อยตอนใหญ่ๆขลูคีรีไว้ ตั้งอยากกินตอนใหญ่ๆ ของแซ่บอยู่กับผู้มักคือว่าล่ะพี่น้อง อืม ดูเท่านิ้ว แซ่บหลาย <coughs> โหระพาก่อน ปาดตอนนี้มันตอนใหญ่แท้ เอาไม่เดี๋ยวกินบ่ลม โอ้นี่แห้งใหญ่ครับพี่น้อง ปาดพันลงไปโลด อุ้ย คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องก่อน ตับ โอ้พี่นะ เดี๋ยวเราเราไปกินเนาะพี่น้อง อืม หวาน เนื้อสดๆเลยจ้ะ หวานแล้วพี่น้องเนื้อเป็นโล อืม กินสักคำก่อนพี่น้องจ้ะ แซ่บนัวโอเค ขม อืม อืม คุณเจ้า โอ้ อืม ครับ สุดใจเลยพี่น้องจ้ะ ไม่ต้องเฮ็ดหยังยากหรอกจ้ะ รสชาติตามที่เฮามักเลยเอาขม ขมบำดำพอดีแซ่บผักเคียงก็ตามที่เฮามักเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ครั้งแรกกับซอยจุ ในช่องจ้ะแบบเป็นคลิปเต็มรูปแบบ เป็นจะแซ่บหลายพี่น้องถึกใจหลายคักหลายจ้ะจังใดกันน้ำกะ โหเพจผู้เฮาว่าอยู่พี่น้อง แซ่บ เมนูบ้านเฮาเนาะจ้ะซอยจุอีสานบ้านเฮานี่แหละจ้ะกินง่ายๆเฮ็ดง่ายกินง่ายๆก็เลยนำกับฝากคลิปนี้นะแล้วจ้าฝาก ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะคะรับชมคลิปของน้ำนะคะกับฝากช่อง YouTube น้ำเลยศาสตร์กินกับน้ำ Channel คือเก่านะคะ ทั้ง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะคะกลับมาพบกับน้ำนะคะคลิปหน้านะคะเดี๋ยวจะมีเมนูอย่างแซ่บๆมาฝากพี่ฝากน้องอีกอะฝากติดตามรับชมนะคะผิดพลาดอย่างกะ ติชมกันมาได้นะคะกับน้อมรับพร้อมไปปรับปรุงแก้ไขนะคะไงก็กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ฝากไปแค่นี้จ้า ขอบคุณค่ะ